บนก็แปรงลงล่าง ฟันล่างก็แปรงขึ้นบน แปรงฟันวันละสองหน แปรงฟันกินหรือว่าแปรงอ่ะ กินไม่ได้นะลูก แปรงฟันวันละสองฟันกรามด้วยแปรงฟันกรามด้วย
หนูอยากกินเล่น
กินเล่นไม่ได้ เอาฟันกรามด้วยเอาฟันกรามอ้าปาก
แม่หนูไม่อยากปีด
แบบมันกินไม่ได้กินแล้วตายเขาไม่ให้เด็กกิน ยังไม่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่เขาให้แปรงฟันเฉยๆ
แม่หนูจะแปรงฟันอ่ะ
ก็เต็มปากอ้าปากก็ไม่เอาฟันกรามให้อ่ะ
หนูแปรงฟัน บ้วนปาก
เขาไม่ให้เด็กกินกินแล้วตายรู้ไหมกลัวได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ไหม ยังไม่ได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่นะ เอาอีกครั้งเดียวพอนะแม่จะไม่ให้ใช้แล้วนะ
หนูอยากปีด
เอาต้องกินไม่ได้เอามาเลย มานี่เดี๋ยวไม่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่
แม่แปรงให้หนู
มาแม่แปรงอ้าปากอู้เต็มเลย
ไม่อยากกิน
อ่ะอ่ะ <laughs> หันหน้ามาจะดูกล้องหน่อย <laughs> อ้าปาก อ้าฟันกราม ฟันกรามฟันกรามอ้าวไม่อยากกินแล้วกินทำไมอ่ะ เออข้างนี้ข้างนี้ด้วยฟันกรามข้างนี้
ไม่จะไม่เปลี่ยนน้ำ
ข้างบนข้างบนข้างบน ข้างบนแปรงฟันกรามข้างบน
ไม่หมดแล้ว
พอแล้วอ้าปากกันไม่แปรงข้างบนให้ฟันกรามมันไม่สะอาดเลย อันนั้นตกแปรงเอง เอาแปรงเองเลย
เอาอีก
พอแล้วมันกินไม่ได้
หนูถูเอง
ไม่ได้ไม่ได้
แม่หนูถูเอง แม่หนูถูเอง
ไม่ได้เขาไม่ให้กิน
แม่หนูถูเอง แม่หนู
ไม่ได้กินไปเยอะแล้วเดี๋ยวไม่ได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่นะ
แม่หนูถูเอง แม่หนูถูเอง
เอาแปรง เอาไปบ้วนปากแปรงเสร็จแล้วไปบ้วนปากบ้วนทิ้งหน้าบ้านไปยืนตรงหน้าบ้านเร็วมายืนตรงหน้าบ้าน เอาบ้วนปากบ้วนแล้วทิ้งนะห้ามกลืนนะถุยทิ้งหน้าบ้าน เอาถุยถุยทิ้งหน้าบ้าน งี้ เอออุ้ยเก่งตบมือตัวเองหน่อยตบมือ เอาใหม่ ถุย เก่งมาก เก่งจังลูกใครวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้า ปกติจะกลืนลงคอนะคะ ครั้งแรกที่ถุยทิ้งเลยว่าเก่ง เอาล้างแปรงมาล้างแปรง
น้ำแป้ง
ล้างแปรงไง เอาจุ่มลงไปข้างในเลย ถุยทิ้ง ถุยทิ้ง ถุยเยอะๆ ถุยเยอะๆล้างแปรงเอาจุ่มจุ่ม เอาจุ่มแปรงจุ่มลงไป จุ่มนานๆตีตีตี นี่แม่จะบอกล้างแปรงไงมานี่มา นี่แม่จะบอกล้างแปรงยังไงนี่ล้างแปรงอย่างนี้ ล้างแปรงอย่างนี้ให้แปรงมันสะอาด เออ อ่ะแล้วก็เอาน้ำเททิ้งสะอาดยังแปรงสะอาดยัง แปรงสะอาดยัง แปรงสะอาดยัง
แป้ง
เอาเททิ้งเลย
กินน้ำ
กินไม่ได้มันสกปรกแล้ว เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย อ้าวตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว เสียงเครื่องบินอยู่ในนอ แล้วยิงฟันดูสิโชว์กล้องดิ ยิงฟันโชว์กล้องดิ
เอ้ย สวยมาก
กดกระดิ่งกดติดตามให้เราด้วยนะจ๊ะน้องๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปให้น้องๆ ได้รับชมกันจ้า